ให้ ไอ้ไส้นะครับพี่บูธนะครับ พี่ก้อยแล้วก็น้องบิวนะครับบอกเองอย่างจากเล็กน้อย
ครับ มื้อนี้รู้สึกเป็นเกียรติครับ ที่เอื่อย นะครับได้ นะครับเรียนเชิญมานะครับ วันนี้นะครับ Happy Birthday นะครับวันคล้ายวันเกิดนะครับ ขอให้เอื่อยมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับลำลำรวยๆครับ
ขอบคุณน้องบูธนะคะ อันนี้ก็น้องไส้เองผู้หนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ เรียนเอกคีตศิลป์ด้วยกันนะคะ น้องบู๊ทจักรพันธ์ลำเพลิน
ค่ะวันนี้น้องก้อยชาลินีกะเป็นเกียรติหลายๆค่ะที่ได้มา ร่วมงานอวยพรวันเกิดพี่เวียง ขอให้พี่เวียงสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีงานเขาหลายๆ มีแฟนคลับหลายๆ ดังอยู่แล้วก็ขอให้ดัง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 ขึ้นไปเด้อค่ะรวยๆเฮงๆค่ะพี่เวียง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องก้อยชาลินีนะคะนางเอก รุ่นน้องที่วิไลนาฏศิลป์เนาะ
สวัสดีค่ะ <laughs> กะ เป็นตัวแทนมากับแม่บูธค่ะ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ค่ะมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นแม่นี่เป็นแม่ <laughs> เพราะว่าแม่แล้วตาหวาน <laughs> กะขอให้พี่เวียงค่ะ มีความสุขหลายๆค่ะ แล้วก็ เป็นที่รักของแฟนคลับทุกๆคนค่ะกะดีใจค่ะที่ได้ มามอบเค้กให้พี่เวียงเพราะว่าหนูอะมีพี่เวียงเป็นไอดอลตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นเทื่อแรกนะคะที่ได้พอบรรยากาศแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวียงเองไม่เคยจัดงานวันเกิดที่เป็นแบบนี้นะคะขอบพระคุณพี่บ่าวภูไทยพี่จุนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทีมงานพี่บ่าวภูไทยที่สนับสนุนไลนี่นะคะ เพิ่นอยากจัดให้นะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทางสตูดิโอพี่โค้กด้วยนะคะขอบพระคุณแฟนเพลงแฟนคลับที่สนับสนุนในครั้งนี้นํค่ะ
แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยนะครับพี่น้องที่สนับสนุนนะครับบ่ว่าสิเป็นบ้านฮักเวียงนฤมลนะครับ ไล่น้ำอาศีได้บ่ได้เอ่ยเบิดเด้อพี่น้องนอกจากมันหลายแห้งนะครับแล้วก็พี่น้อง ผู้สนับสนุนหลักนะครับพี่ยานะครับแม่นิดนะครับพี่นางพี่ภูพี่จ๊ะเอแล้วก็แม่ปานี่นะครับอันนี้คือผู้สนับสนุนหลักแล้วก็อยู่เป็นกำลังแรงใจนะครับสนับสนุนให้คุณเวียงนฤมลตั้งแต่ต้นจนมาฮอดมื้อนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องบ้านฮักพร้อมเด้อนะครับไล่ซื้อมันหลายแห้งนะครับขออนุญาตที่อาจจะบ่ได้เอ่ยเบิดทุกคนนะครับแล้วก็อีกผู้หนึงที่สิอวยพรพี่เวียงนะครับขาดบ่ได้ครับ เจสซี่
ค่ะ
เจสซี่เจสซี่
มาแม่เถาก็มูนั่นไป
นี่แหละเนี่ยกูไม่อยากออกมา ทักษิณาใช่ไหม กะ ขอบคุณลูกหลายๆก็แล้วกันค่ะที่ยุคเคียงข้างแม่มาตลอดมื่อนี้ birthday ลูกอะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะไปรวยคนรักคนหลง คนตุ่มคนหอม ยนคนนิยมชมสอบ สุผู้สุคนก็แล้วกันตลอดไปหักน้องเวียงแน่หน่อยๆหักอะไรเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ แม่สีนะคะเจสีนะคะ
ค่ะ
อยู่เคียงข้างกันมาตลอดละค่ะมีการมีงานเอิ่นกันตลอดนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเวียงเองนะคะก็ได้คุยกับนะคะพี่ๆนะคะแฟนคลับทุกคนนะคะที่อยู่บ้านแฟนคลับเวียงนฤมลนะคะได้หูข่าวเบิ่งติดตามเจสีตลอดนะคะแม่ก็เป็นเน็ตไอดอลนำนะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักของใครหลายคนนะคะได้หูข่าวว่าแม่บ้านไฟไหม้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
บ้านไฟไหม้นะคะซึ่งก็เสียหายหลายเติบนะคะสำหรับไฟไหม้นะคะ ก็เลยพี่ๆทักมานะคะว่าอยากร่วมเป็นกำลังใจนะคะเป็นถึงจะเป็นเงินบ่หลายนะคะ จากพี่แหม่มแคนาดาแล้วก็หลายๆคนนะคะทักมาบอกว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้เจสีในตรงนี้นะคะเวียงเองขออนุญาตเป็นตัวแทนแฟนคลับทุกคนนะคะ มอบ เงินเล็กๆน้อยๆให้กับพี่สีเพื่อเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปค่ะ
ขอบคุณพี่น้อง FC เวียงนฤมลก็แล้วกัน ขอบคุณหลายๆก็แล้วกันทีบ่ทิปป่าเจซีก็แล้วกันค่ะฮัก น้องเวียงฮักเจซีพร้อมขอบคุณหลายๆค่ะ
ปรบมือดังๆครับพี่น้องให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันนะครับว่าทีมบ่ปากันนะครับ
ค่ะ
อ่ะพี่เวียงย่างมาเบิ้งนี่จากน้อยบันนี้เค้กจากบ้านฮัก
โอ้
ก่อนที่สิ
โอ้
จากแฟนครับ
ไปพบกับช่วงต่อไปเนาะอยากให้มาเบิง
แมนแต่ว่า ขออนุญาตบ่เป่าเด้อพี่น้องนอกจากมันอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์มือกล้อง เอามาซูมเบิ้งใกล้ๆเค้กงามๆโอ้ยข่อยสะอ่อนข่อยที่กล้ากินบ่นี่คุณโบดำ
จะว่าคืองามค่ะแต่
งามครับขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับทุกๆก้อนเลยเนาะพี่น้อง
ค่ะ
กับขอบพระคุณนะคะเค้กทุกๆปอนด์นะคะ แล้วก็นะคะวันนี้นะคะเป็นโอกาสดีนะคะพี่น้องถือว่า ยากมากๆที่
ครับ
สิวันเกิดที่มาท่วมกันขนาดนี้
ฮะ
ไม่ใช่แต่วันเกิดเวียงนะ
วันนี้มีหลายคนนะแม่
เอามีหลายคนสิ
แม่นค่ะหลายคน
ไปอีกแล้วบัด
ผู้ใดเนี่ยล่ะลูก
ซึ่งเป็นความบังเอิญมาก
มีนักดนตรีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะนักดนตรี
มีนักดนตรีแล้วก็คุณแม่
โอ้ยอย่ามันขึ้นมาได้มันหนาบ้าอาบมันกุย
แม่
ฮะ
ขออนุญาตเรียนเชิญแม่นะคะซึ่งเป็นแม่เป็นเพื่อนของแม่เวียงเองนะคะ
ค่ะเชิญ
อ๋อ
แม่แหม่ม
คุณแม่ค่ะ
แม่แหม่มแม่แหม่มครับ
แม่นั่งมาเป็นมูก็ได้ค่ะ
แม่นั่งขึ้นมาเป็นหมู่กันก็ได้นะครับ
เพื่อจากอายซะเลย
<laughs> อยากอายอยากอาย
บู อาจารย์นักดนตรีค่ะ
แล้วก็เรียนเชิญน้องอาร์ตนะคะน้องชายเพื่อน
โอ้
เพื่อนโอ้ย
น้องอาร์ตน้องอาร์ต น้องชายคุณแอนอรดี ค่ะ
น้องไส้ลาน้องเอ็นอรดีค่ะน้องอาร์ตนะคะ
เกิดมือเดียวกันได้จังใดเอางงบ่
เกิดเมื่อนี้คือพี่จะพูดหนาตายเลยคุณยายมันเกิดไอ้บ่
เอาจริงๆวันนี้วันเกิดวันคล้ายวันเกิดหลายคนมากอีแม่เชิญข้างบนเลยค่ะ
ค่ะ
อีแม่เราเขิน
แล้วอยากอายเพราะตอนอยากอายหรอกแม่คนหลายปันนี่แม่
อันนี้นะคะก็เป็นเพื่อนของแม่เวียงนะคะคันบ้านเฮาก็เอิ้นว่าแบบเป็นเพื่อนสนิทเซี่ยวบ่ค่ะเซี่ยวหัก
เป็นเซี่ยวกัน
เซียวครับ
นะคะคุณแม่
เป็นเซี่ยวอีแม่นั่ง
นะคะ แม่นางบ่กล้าขึ้นบ่แม่นไห้เหรอคักละบุ ไห้บ่คัก <laughs> นะคะต่อยหน่อยๆบ่ได้เด้อค่ะไห้นะคะ นะคะขอบคุณนะคะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีอันน้องอาร์ตนะคะ
ครับ
เงินอีหลีเด้อค่ะมัน โท่มกันเนาะ
นี่ละเขาว่าบุญผ้าวาสนาทรงได้มาพบพ่อกันมันบ่แม่นเรื่องบังเอิญนะครับบังเอิญมาพ่อกันยังว่าพ่อเกิดเมื่อเดียวกันพร้อมนะครับ
แล้วก็ฮักแพงกันน้ำไหมค่ะ
ฮักแพงกันพร้อมนะครับ
นะคะแล้วก็ถือโอกาสแบบรวมเขาเอิ้นว่าหลายๆท่านที่เป็นแฟนคลับน้องเวียงน้ำนะคะโบดำแอบเห็นในเฟซหลายคนเลยค่ะที่เกิดมื้อนี้
ค่ะ
ครับ
นะคะ มื้อนี้ก็ถือว่ามาเป่าเค้กน้ำกันนะคะ
ก็ โอเคให้ทุกท่านมีความสุขนะครับตลอดปีถือว่าอวยพรปีใหม่พร้อมนะครับ
แมนค่ะ
โอเคนะครับเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานเวียงนฤมลพร้อมกับพี่อาร์ตแล้วก็แม่แหม่มด้วยนะครับเจ้าของวันเกิดนะครับวันที่ 11 มกราคมนะครับสวดๆดังๆครับพี่น้องครับ
มกราคม ค่ะ
โอเคอ่ะวันนี้อาจารย์ ฝ่ายสตาฟสองคนนะ มาแม่มาเอาลงไปแม่วันนี้เจ้าเอาคืนมา
เฮาสิมูปที่นี่เฮาสิ
หยุดตัวน้ำอีเสียแดงๆนั่น
คันว่า
มา
ที่เอิ้นซื้อกับสินาเกียรติโพดเนาะ
เออ เออ
ได้ยินบ่
ฮะ
คันเอิ้นซื้อกับสินาเกียรติโพด
เป็นยัง
คนจะได้ถือว่าค่อยเป็นเสียกายเอิ้น
วะ อีน่าหนอเสียงขาวๆหนอ อ่ะนะครับ
เอาใบโคยมาเก็บ
บัดนี้ สีทรงต่อให้กับทีมงานของพี่บูธจักรพันธ์
ค่ะ
พร้อมด้วยน้องบิว
จ้า
ขอบ
น้องก้อย
นะครับมอบอ๋อแล้วกับพี่ก้อยชาลินี่นะครับ
ฮะ ลำแพนอาจารย์เด็ดๆบ่
วันนี้เป็นเกียรติหลายครับมาร่วม
ไป
ค่ะ
งานครับโอ้ย
ครับผม
ขอบคุณน้องไส้หลายเด้อ
หักแพงครับเบื่อยครับ
นะคะ ค่ะ
<laughs> มาอาจารย์
โบ ค่ะ
ครับ
จังไหน <laughs> เดี๋ยวบอกจักหน่อยก่อนนะคะ
เอากันก่อนครับ
บอกกันก่อนนะคะน้องบูธจักรพันธ์นี่ก็เรียนวิไลนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดด้วยกันนะคะเรียนน้ำกันเรียนครูด้วยกันเนาะ
ครับ แมนครับ
เอ่ยจบแล้ววักลากันเรียนต่ออยู่หันนะคะเอกขับร้อง
สาขาเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
แมนค่ะนี่เฝ้าเบิ้งตลอดเด้พี่ซี
แมนบ่ค่ะ
แม่ หนูเฝ้าเบิ้งตลอดตั้งแต่ยัง ยังร้องเพลงแบบว่าถามว่าเขาเสียงดีบอเสียงดีมากๆบู๊ทเสียงดีมากนะคะ
โอ้ย
อีหลีแต่ก่อนแต่ว่าน้องบู๊ทจะเป็นคนขี้อายมาก อันนี้เว้าจากใจเลยเพราะว่าเคยร่วมงานกัน
คนบ่ปากค่ะ
ครับ
แม่นคนบ่คอยปาก
คนเงียบคนบ่ปากบ่จริง
บ่คอยปากนะคะ
อีหลีแหละแ
เสียมสับขากับบ่ห้อง
ม่นความเอื้อยเล่าแหละเอื้อย
<laughs> บ่ค่อยเว้าบ่ค่อยเว้านะคะแต่ก่อนให้ไปเปิดเศร้าน้ำบุเดให้ไปเสียบสายให้นะคะตอนนี้ก็
อันนี้ ร้อยเอ็ดไปเลยนี่หาคนในร้อยเอ็ดเบิด
แม่นร้อยเอ็ดเบิดบ่คะ
อันนี้ก็ลูกไผ่ร้อยเอ็ดค่ะ
บ่
ค่ะ เออน่ะเสียกุโรด
เอาหมอไปที่นี่ให้สั้นเราบันเทิงศิลป์ผ้าพี่น้องมวลละกะพี่น้องที่อยู่นั่งอยู่หมอหันลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
เนาะเอามอบเวทีให้น้องบูธจักรพันธ์
เปิดตัวนางเอก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สั้นเราบันเทิงศิลป์มานี่
นางเอกไหม
เอา 3 คน40ผลงานเพลง
<laughs> โอ้ย มาอาจารย์ลำแพนครับ
สุย เอาขากันได้ดอกตีเน่าดิ โอ้ย
แม่
นี่
ดนตรีคือคุณแต่แม่
คุณอะไรมานำกันน้องเว้นดิ
คุณลังคนคือนอกแล้วท่านได้นอกอยู่ไหน
บอกพี่เวียงไปว่ามีของขวัญมาให้บอกเราไป
อีหยัง
ของขวัญไหม
ของขวัญอีหยัง
2 ขีดไหม
โอ้ย
มึงอย่าปากแห้ง
วี มึงถามมึงกีตาร์ไปมันรับตาเลยก็ได้มึงเห็นว่าเนี่ย เอาบอกข้อมูลข้อมูลจากพี่น้องทางบ้านกันแล้วกันค่ะ นี่แหละแน่คุยศูนย์
ที่ใดอาจารย์
เอา
โอ้ยเนาะเล่นโลกอีกแล้ว
หนู มาในแบบพระเอกไม่มาแบบญี่ปุ่นโฮม
อาจารย์เอาไหม ลำแพนไหมอาจารย์ ปากกวดไหมอาจารย์ แมนบ่
เนี่ย
เอา
เอาดีๆเด้อแม่เด้อ
ผมเป็นมาแบบโฮมเลยเอาดีๆ
เออเอาไหมโอ๊ย มาก็ได้หรอ
เอาดีๆ
ขอ อวยพร ให้แก่น้อง น้องบัดเข้าปองงานวิวาห์